ดีค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์ค่ะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบักแอปเปิลค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง หล่นเต็มขี้ดินค่ะ ลมพัดมาเหี่ยถิ่มเบิดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เก็บไปถิ่มแล้วเด้อค่ะ เก็บไปถิ่มหลายรอบแล้ว พุ้นนะคะ เอาโต๊ะมายองเก็บ โต๊ะพาหักค่ะ <laughs> สดๆจากต้นเลยค่ะ โอ้ย มันคือลมแฮงใช่ปะ คือหนาวเถอะ ค่ะ สดๆจากต้นเลยค่ะ งามๆค่ะพี่น้อง อยู่เทิงๆพุ้นค่ะ มีแต่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ เก็บบ่ถึงดอกเด้อค่ะพี่น้อง สิรอให้มันหล่นลงเอาค่ะ บ่ซั้นก็ไม้ต่อยเอาพุ้นนะคะ สูงๆค่ะ เดี๋ยวจะเอาไม้ตักเอื้องมาต่อยเอา นะคะ เห็นบ่ค่ะ หน่วยบักใหญ่ งามๆเลยค่ะ ดกอยู่ค่ะ เดี๋ยวสาวไก่สิลงไปให้เบิ่งข้างล่าง พุ้นนะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ค่ะ แดงแดงบ่ค่ะ หน่วยเทิงๆพุ้น เป็นตาแซ่บตาแซ่บ พุ้นนะค่ะ เห็นบ่ค่ะ ดกเต็มต้นอยู่ค่ะ อันนี้เหี่ยไปแล้วเด้อค่ะ เคิ่งหนึ่ง บักแอปเปิลเวลามันสุกนะคะ มันถืกลมหน่อยนึงมันก็หล่นลงมาแล้วเด้อค่ะ มันเก็บบ่ยากค่ะ เหี่ยเต็มดินอยู่ค่ะพุ้นนะ เดี๋ยวมื้อวันเสาร์สาวไก่สิมาเก็บ แล้วก็อันเอาไปซอยเฮ็ดตากแห้ง อบแห้งไว้ค่ะ แล้วค่อยมาเก็บกัน ค่ะ มาเก็บแอปเปิลนำกันค่ะ มาเบิ่งค่ะว่ามันสิเน่าบ่นะพี่น้อง บ่เน่าเด้อค่ะ งามอยู่ค่ะเนี่ย มันหล่นค่ะ บางหน่วยก็เน่าเด้อค่ะพี่น้อง แต่หน่วยใดเน่าเฮาก็บ่เอาเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้มดมันกิน ก็บ่เอาค่ะ นะคะ ที่จริงเนี่ย แต่เพียพี่น้อง เทิงต้นก็บ่อึดบ่อยากเด้อค่ะ แต่ว่าสาวไก่หังเสียดายมันเด้อค่ะ อันที่ว่าหน่วยมันหล่นน่ะค่ะ มันหล่นใหม่ๆเลยค่ะ ลมมันแฮง เห็นบ่ค่ะ พอพี่น้อง หน่วยสุกก็มี หน่วยบ่ทันได้สุกก็หลายบ่ค่ะ มีแต่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่เด้อค่ะ เทิงๆ พ่อ นะคะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวสาวไก่สิเก็บก่อนค่ะ เก็บเอาไปกินแลงนี่ <coughs> มาหาเก็บมึง ถ้ามันหล่นลงมาจั่งซี้ค่ะ กระรอกกระแตก็กินเบิดเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ที่จริงเก็บก็ได้ บ่เก็บก็ได้นะคะ สาวไก่เสียดายมันนะคะ เห็นบ่ มันค่ะ มันก็ยังงามๆอยู่เด้ โอ้ย อันนี้เน่าเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เน่า มันค่ะ เสียเบิ่งหน่วยหล่นมัน แต่เสียดายเนาะพี่น้องพุ้นนะคะ ถ้าสิเป็นบ้านเฮาก็คือสิจั่งบักม่วงบ้านเฮาเนี่ยเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ คือกันล่ะค่ะกับบักม่วงบ้านเฮาน่ะ เห็นบ่ค่ะ อุ้ย มือก็ได้ มันหนาวค่ะ ทาครีมหยังก็เอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย นะคะ พี่น้อง เน่าบ่เนี่ย บ่เน่าดอกเนาะ กินได้อยู่นิดนึง ส่ำนี้พอ เนี่ยค่ะ หน่วยบักใหญ่ค่ะพี่น้อง สดๆ จากต้นค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เดี๋ยวมื้อวันเสาร์สาวไก่สิมาเก็บ ไว้ตั้งไว้มอไซค์ก่อน อันมื้ออื่นสาวไก่สิมาเก็บ ไปเฮ็ดน้ำผลไม้เด้อค่ะ เบิ่งพ่อใหญ่นั่น ลาวเหลียวเบิ่งสาวไก่เพื่อนบ้าน แล้วว่าอีนางนี่เป็นหยังว่าติเนาะ บักอันแอปเปิลอยู่เทิงต้นผืนไปเก็บเฮ็ดหยังว่าติเนาะ ลาวคือสิว่านะคะ เสียดายมันเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ งามๆ อยากให้พี่ให้น้องเห็นใกล้ๆ เนาะค่ะเนาะ มันเป็นตาสะออนเด้อค่ะน่ะ มาค่ะ เก็บสดๆ จากต้น เอาหน่วยนี้ติเนี่ย ก็หน่วยใหญ่ดีแท้ ซูมบ่ โอ้ย กล้องก็ได้ นะคะ งามค่ะพี่น้อง แต่สิเปรียบเทียบก็สิเป็นบักม่วงนั่นแหละค่ะ บักม่วงแก้มแดงบ้านเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่ะค่ะ หลายๆ งามๆ เลยค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เบิ่งค่ะ หน่วยมัน เด็ดเอากัน โอ้ย สองหน่วยบ่ได้ นะคะ แอปเปิ้ล พันธุ์นี้สิอมส้มอมหวานจักหน่อยเด้อค่ะ แต่ก็แซ่บ หน่วยเทิงๆ บ่ค่ะ มีแต่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ เบิ่งค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นสาวไก่สิเอาไปเฮ็ดกินอยู่หม่องเฮ็ดงานค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามๆ เลยค่ะ หล่นเต็มขี้ดินก็หลายพอค่ะพี่น้อง นอนเอเลียดอลาดเต็มขี้ดินเลยค่ะ นะคะ บ่ค่ะ อันนี้เก็บถิ่มไปแล้วเด้อนะคะ ครึ่งหนึ่ง เก็บถิ่มไปประมาณสี่ห้ากะคุเลยเด้อค่ะเนี่ย อันนี้เก็บถิ่มเพราะว่าสิตัดหญ้าข้างล่างนะคะ เห็นบ่ ทางพุ้นถึงตะลูนหลายค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ